สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วัน
ชื่อปีโยครับ
ชื่อการบูค่ะ
อันนี้เราทำช่องบ้านหรรษานะคะ กานพลูและแม่ยุ้ยวันนี้เราจะมาเล่นอะไร
เกมเศรษฐีค่ะ
เกมเศรษฐีแทนแทนเพื่อน
เล่นกับสามคนอย่างนี้คะ
อ่าให้แม่ยุ้ยเล่นด้วยใช่ไหมคะ อันนี้คือ เอ่อเขาเรียกอะไรของเล่นเนาะ มีตัวเบี้ยนี่เบี้ย อันนี้จะเล่นได้ถึงห้าคนเลยนะ
โยอันนี้เหมือนเหมือนที่คุณวางวาง
แล้วก็อันนี้เป็นเป็นบ้าน อ่า อันนี้ก็จะเป็น
สีแดงคือคอนโด
สีแดงใช่คอนโด สีแดงอันนี้นี่นี่ตัวอันนี้ อันนี้คือคอนโดนะคะ ส่วนอันนี้คือ คืออะไรกันพู
หลังคา
หลังคา
บ้าน บ้าน
หลังคา มันคือบ้านลูก อ่ากติกาก็คือตอนเปิดเกมทำไมจะต้องแจกเงินคนละเท่าไหร่
โค
ตามกำหนด
รา
ตามที่กติกากำหนดเดี๋ยวขออ่านกติกาแป๊บหนึ่งเขาบอกว่า เอ่อตอนที่เล่นใช่ไหมจะมีเบี้ยคนละตัว การพูสีอะไรลูกไหนดูเบี้ยดิ
เรื่องของหนูสีเขียว
ของพี่โยสีขาวใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าทุกคนได้เบี้ยคนหนึ่งตัวโฉนดจะคนละสามใบโดยการสุ่มแจกและเงินสดจากธนาคารก่อนจะเดินทางคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอเค เดี๋ยวเราจะต้องแจกเงินให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านรวมถึงโฉนดสุ่มแจกคนละสามใบนะคะ ไปแจกเงินแป๊บนึงนะคะปึ๊บอ้าวเดี๋ยวแจกเงินพี่โย่ไปแล้วนะคะ ต่อไปมาแจกเงินที่กานพลูบ้างกติกาเขาบอกว่าธนบัตรฉบับละห้าพันสองใบห้าพัน ห้าพันสีเหลืองสองใบหนึ่งสองอ้าวเจ้าเด็กน้อยรับไป ต่อไป ใบละ หนึ่งพันสี่ใบแทนแทน
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อ่าหนึ่งสองสามสี่อันนี้แม่เป็นธนาคารนะคะ แม่ยุ้ยเป็นธนาคารสามสี่ใบ อ่าหนึ่งพันสี่ใบ ตึงหนึ่งเดี๋ยวเราแจกเงินกันก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะอ้าวทีนี้
เดี๋ยวขอแยกเงินแป๊บ
เงินเงินได้เท่ากันแล้วลูกตอนนี้เรามีเศรษฐีใหม่แล้วนะคะมีทั้งเงินและ ที่ดิน อ่าเงินพร้อม พี่โยก็มีเงินพร้อมแล้วต่อไปเอาเป่ายิงฉุบกันใครจะได้เล่นก่อนละกันเนาะเอากติกาแบบ
โอ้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 
ง่ายๆเลย อ้าวเจ้าเด็กน้อยสองคนเป่ายิงฉุบกันก่อนเร็วลูก
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบโอ้โหใครชนะ
ดูทอยเลยทอย
การพูชนะการพูทอยก่อน
โยนโยนใส่ในนี้โยนใส่
อ่ะโยนลูกเต๋าใส่ในอันนี้ก็ได้ลูกอ่ะ
โยน
โยน ปึ้มมึมโยนสองลูกดิ อีกลูกไม่เอาละโยนพร้อมๆกันลูกเอาใหม่ หนึ่งสองโยนมาพร้อมกันได้กี่แต้ม ห้าแต้มเอาการพูเดิน
ไปเดินให้
อ่าเดินให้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 น้องเดินให้น้องมานะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ย
การพูอยู่ช่องนี้
สี่
โอ้โหมาถึงร้านเครื่องดื่มแวะร้านพี่โย สี่พี่โยมีโฉนดการพูต้องจ่ายให้พี่โยเท่าไหร่ สองพันเอาแบงค์พันมาสองใบจ่ายพี่โยเร็ว
แบงค์พันอันนี้สองใบ
สองใบให้พี่โยเลยหนูตกช่องนั้นแวะกินน้ำอัดลมจ่ายไป อ่าต่อไปตาพี่โยทอย
โอ้
แทนแทน
หกเจ็ดแปดเก้า
เก้าตัวเอาพี่โยเดิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า
ตกช่องนี้เบอร์เจ็ดอ่ายังซื้อไม่ได้นะคะต้องรอบสองถึงจะซื้อบ้านได้เนาะอ้าวต่อไปตาการภูแทนแทน
วันนี้ตรงนี้
เขย่าเขย่าเขย่ากันเออทอยลูกเต๋าได้
ได้เบอร์สี่กับเบอร์สอง
รวมกันได้เท่าไหร่
หก
หกแต้มอ่ะภูมาเดินอ่ะภูเข้ามาเดินก็ได้ให้ภูน้องด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้
ว้าวบับเบิ้ลบน
ที่สินทอยมาหยิบให้ อ่านให้กระบูหน่อย
มามามา
ที่สินทอยของกระบู
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้การภูไปหยิบเองเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเรามารับโบนัสกันแป๊บนึงนะคะ เบี้ยของการภูตกมาที่ช่องอันนี้นะคะบับเบิ้ลฟองอากาศใช่ไหมอ่าการภูก็ต้องมาจับรางวัล
จับเลยกระพู
อ่ามาจับรางวัลนี่อยู่ที่ช่องกลางจับรางวัลมาหนึ่งใบหนูหยิบไปหยิบให้น้องหยิบสิลูกเดี๋ยวยุดยุดยุด
เอาเหยียบไปหนึ่งใบ
ให้อ้าวอ่า
ใบบนสุดนะเอาใบบนสุด
อ่าหยิบไป
ใบเดียว
ใบเดียวใบเดียวลูกใบเดียว
เดี๋ยวขอ ให้พี่อ่าน
อ่ามาอ่านออกเปล่า ไหนมาให้แม่ดูซิ มันเขียนว่า ทำเครื่องดื่มหก ลงสระเสียค่าปรับสี่ร้อยบาทจ่ายมาสี่ร้อยเลยเจ้าหนูน้อยฮ่าสี่
เอาห้าร้อยก็ได้ห้าร้อย
เอาแบงค์ห้าร้อยมาเดี๋ยวธนาคารแทงเอ้ยทอนให้นะคะ
มันมีสามร้อยมันมีแต่สามร้อย
ก็แบงค์ห้าร้อยไงลูกมาอ่าอ่าทอนไปหนึ่งร้อยอ่าพี่โยเป็นธนาคารให้อ่าทอนไปหนึ่งร้อย ฮ่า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 อ่าต่อไปตา พี่โย อ่าตาพี่โยพี่โย นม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 
โอ้โหหก
ได้หกเอ้ยเฮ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 ้ยของหนูสีอะไร
หนึ่ง หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เบอร์อะไร
สิบสอง
เบอร์สิบสองอ่ะไม่เป็นไรไม่ไม่ตกอ่ะ อ่ะซื้อบ้านตัวเองเหรออ่ะตกบ้านตัวเองนี่นะอัพเพิ่มเปล่า
มาแล้ว
ยังไหนดูการ์ดไหนดูซิโฉนดที่ดินเบอร์สิบสองไหนไหนโฉนดที่ดิน
มาตาหนูมั่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูโฉนดของพี่โอก่อนเบอร์สิบสองเขาเขียนว่าอะไรมั่ง อ๋อตอนนี้ยังเป็นที่ดินว่างเปล่าเนาะยังไม่มีบ้านยังไม่มีการพัฒนาอะไรนี่มันจะมีเห็นไหมว่า มีที่ดินมีพื้นที่ถ้าเราซื้อ
อ้าวพี่โยอันนี้เราเคยเล่นแล้ว
พัฒนามีบ้านมีอะไรอย่างนี้เนาะถ้าใครตกก็ต้องจ่ายเงิน
พี่โยอันนี้เราเคยเล่นแล้วพี่โย
โอเคอ่ะต่อไปตาการภู อ้าว ถอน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 อ้าวทอยดิ ปึ้ม ได้
แปด
เบอร์แปดเอาการพูมาเดินอ่ะเดินเลยเดินเลยอ่ะ
มา หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ด
เจ็ด
แปด
อ้าวได้โบนัสอีกแล้วไปมาไอ้บับเบิ้ลมาให้น้องจับมานี่
บับเบิ้ลบับเบิ้ลจับเลยจับเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสลับกันแป๊บหนึ่งนะคะ
หนูทราบแล้ว
เดี๋ยวสลับอีกแป๊บหนึ่งอะไร แทนแทนเมื่อกี้เธอจ่ายไปสี่ร้อยนี้เธอได้เท่าไหร่เนี่ยอ่านดูซิ
สามร้อย
เป็นพรีเซนเตอร์ในสวนน้ำได้ค่าจ้างโอ้ยได้เงินสามร้อยบาทอ้าวพี่โยหยิบมาให้น้องสามใบโอ้โหเพิ่งได้เงินเนี่ย ตะกี้ก็จ่ายพี่โยไปสองพันแล้ว จ่ายจ่ายเงินสามร้อย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่าด้วย <laughs> อ่ะต่อไปตาพี่โยเอาพี่โยเล่น ไว้
โอ้
สิบเอ็ดอ้าวเดิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ เอ็ดยี่สิบ
เบอร์ยี่สิบรู้สึกจะเป็นบ้านการภูหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูโฉนดการภูแป๊บหนึ่งนะใช่ไหม
ไปเลยเสียตังค์เท่าไหร่
<laughs> เบอร์ยี่สิบเสียเท่าไหร่จ้ะหนู
สองพันสองร้อย
สองพันสองร้อยอ้าวพี่โยมาเที่ยวบ้านเก็บเงินจากพี่โยสองพันสองร้อยโหพี่โยเพิ่งมาโดนจ่ายเนี่ย <laughs> โดนที่บ้านการภูการภูนั่งงงเลยเฮ้ยเงินเข้าบ้านแล้วเหรอสองพันสองร้อยรับเงินเร็วแม่หนูน้อยขอบคุณค่ะ <laughs> อ้าวต่อไปตาการภูเดี๋ยวดูใครจะเป็นเศรษฐีก่อนกัน
นี้
เอาการภู ปื้ม ได้เบอร์สามเอาเดินไปสามตัวลูก
สา ม หนึ่งสอง
หนึ่งสองอีกช่องนึง
สาม สาม
โฉนดบ้านใคร
ไม่มี
อันนี้ไม่มี
เฮ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ด
สิบเจ็ดบ้านใครไม่ไอ้สิบเจ็ดบ้านตัวเองไม่เป็นไรอ่ะต่อไป
ตาหนอ
ต้องเดินครบรอบก่อน
หรอ ว่า
แทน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 สาม
สาม หนึ่งสองสามยี่สิบสอง
ยี่สิบสองไม่ใช่บ้านภูอ้าวตากันภู
ไม่ใช่บ้านหนูด้วย
อ่ะกันภูเล่น
ก็เห็นอันนี้แหละ
เบอร์ได้แล้วเท่าไหร่
สี่
เฮ้ยดูดีๆดูหน้าลูกเต๋า
เฮ้ ย ถูก
อ้าวเดินไปหกแต้ม ตอนนี้
หนึ่งสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเตะพี่โยหงายท้องตกบ้านใครคะ
ไม่มี
เบอร์ยี่สิบเอ็ดไม่มีอ่าพี่โย
วะสิบสอง
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบเจ็ดเจ็ด
สิบสองอ่าเดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยว
เจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผ่านจุดเริ่มต้นต้องรับ สองพัน ด้วยใช่ไหมคะอ่าไปเลยรับมา
ใช่
สองพัน แบงค์พันนะจ๊ะหนูอย่าหยิบแบงค์ร้อยใช่ไหมแบงค์พันใช่ไหม ผิดเป้าผิดแบงค์เปล่าอ่าสองใบถูกต้องอ่าต่อไปตาการภู
ค่ะ อย่ามาเดินยี่สิบเลย
คือเราเดินไปแล้วหนึ่งรอบนะคะพอผ่านจุดเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะได้รับเงิน
เห็นไหมล่ะ เราเป็นยี่สิบแล้ว สิบห้าสิบห้า
สองพัน บาทคนละ สองพัน บาทแล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะซื้อบ้านได้อันนี้เบอร์เจ็ด
เฮ้อ
พี่โยซื้อใช่ไหมในราคาเท่าไหร่
เจอ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทซื้อโฉนดที่ดินแล้วจ่ายมาแล้วไปเอาโฉนด
ร้อยบาทหนูอยาก
เอาไปจ่ายเลยลูกเอาเอากล่องธนาคารให้พี่หน่อย
หนูซื้อมั่งได้ไหมแม่หนูซื้อมั่งได้ปะ
ได้ได้
เอามาปลูกบ้าน
เออพี่โยซื้อโฉนดเบอร์อะไร
เขามาปลูกบ้านอย่าบอกเลยว่า
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดอะไรเนี่ยทัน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 ที่ดินนะ พัฒนาอ่าเลิศอ่าเป็นเศรษฐีตัวน้อยอ่าต่อไปตา
โอ้โหเงินเราเยอะแล้ว
บ้านหนูอะ
ฮะ ซื้อซื้อที่ดินก่อนได้ได้บ้านได้ใช่ไหมอ่านี่ติดบ้านให้หนึ่งหลัง
เงินเราเยอะแล้วเนี่ยพี่โย แม่สีชมพู
อ่า
แม่เงินเราเยอะแล้วเห็นปะ
มีบ้านแล้ว จ้าเงินหนูเยอะแล้วสีชมพูแบงค์ร้อยเธอต้องมีแบงค์พันเยอะๆเอาเล่นต่อ สี่แต้มเอากันปูเดินไปสี่แต้ม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่เอาผ่านจุดเริ่มต้นรับไปสองพัน อ่ารับเงินค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกอาหารมาพูดกับกล้องก่อนเดี๋ยวสองคนไป
หาหนู
อ่าเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเกมเศรษฐีเล่นง่ายไหม
สนุกไหมคะ
ง่าย
ง่าย
ก็คือผ่านจุด
สนุกด้วยนะ
อ่าแล้วชวนเพื่อน
หาลองเล่นก็ได้
อย่าลืมมาติดตามช่องการภู
พลอยเพลิน
เฮ้ยบ้านหรรษาการภูแม่ยุ้ยอันไหนชวนเพื่อนๆมากดสับ
อย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ
อ้าวพี่เอาพี่โยด้วยแล้วกดสับตะไคร้อย่าเพิ่งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย กด subscribe พวกเราด้วย
แล้วก็ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าใช่ไหมคะสำหรับวันนี้อย่าเพิ่งหนีกล้องเถอะเข้าไปใกล้ๆกันก่อนอ้าวสำหรับวันนี้การภูและพี่โยทำไม
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเจอกันได้ที่พับสิบสี่แล้ว
โอเคอ่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย